สบ,บายดีสวัสดีน้องพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC บ i r d s ชู่คู่ชูกคนมาพบกับซาอิฟมาล่ยอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้ซาวอิฟอยู่กับเมเทาหน้าเนาะแล้วก็ซาวเนตรสิพากันไปปลูกหมากมังกรพี่น้องเอาเบี้ยหมากมังกรมาเลยเนาะนี่สิปลูกอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้อง มังกรเดอร์พีโนโ่น้องซาอิทก็เป็นคนปลูกซาเนต์เพิ่งกลับไปคนคนหม่มังกรออกมาเ้นชาวหน้ากับมือกล้องออกมาจากละอันน้ะปลนะูกไปเลยนะก็ได้แล้วนะคะปลูกชนมีเนาะอือเมื่อไรมากรามขึ้นเลย ีะดึงใออช้โซ่ห,หนังหัได้บอโอ้ชักไโอดีคนตกห้ำเลยมีกระพาง์ึ่งฮึ่งกระเผื่อมันลามหนก่กะ ดีดอกเนาะเาก็ยังเห็นฮันดูกระไดสามคุมแล้วใหญ่เนาะ ดินก็สูงอยู่ด้วยแต่สามคุมสี่คูนี้แล้วชิบุกอ้อมสวนอะไรบาดเห่อผูส่วนกะใหญ่เนาะน้นะตัวนี้ก็ขัดอยู่เนาะ เคียวตุดปุดเอาอันเบียนมาใส่นี่ยเอา้ายนาเี้เตคุณที่หาบันดเดอเพื่อ,อปูแล้วมันกระเบิดเดยอะเนาะ 3ปีจังได้เกิดปุ่มเหรอซ้อม3ปีพูดแล้วเอาอันอันนเด้มาสิใส่ไว้พัดโก้อันนดีพัสโก้บ่มมีวันเถอเนี่ยมันจะมากดกจากน้ำตาลใส่ได้บ่อึหือจากน้ำตาลจากแล้ว กัน,น,กนกตันฮะเห็นวว่าวใส่ไหงัวกินให้พืชนเพือใส่ได้ถ้าใส่ข่าก็ยังได้อ,อันเส่สนามให้งัวกินก็ได้กระอบไรเนาะ่่าะบียดว่าพัางแหละเนาะ เพรต้นนี้ก็ใหญ่เนาะหักปลายกุดตัดเพิ่มอืมเด้นี่ย้นกระตั่มมันตไปกดประมาณสองสามมื้อห้ากัสิปูกปลูกจนไม,ม้เมอ้าก,ก็ปลูกดิดยตามลังเด้นี่ <laughs> ปลูกมนันนีแล้วนี่ เจอกำลังดิค no. ุกกับริลก็ได้เลยเนาะแกได้กะได้อีกเนาะมาใหม่ทุกิอบอี่สบายีแล้วนะ ซาปิก็เป็นคนหิวมากมังกพี่อยกมาังี่อยามากมังกรไม่ใช่แั่บวมหิวมากอย่นี่มได้กินมาใส่เมน่ะมาเย็นน่หปลูกให้ปลูกินโครนชั่ โตตัวนี้ใหญ่นะงั้นจะเบียรยังไรบอสามบ่าสี่อัน่อเชิบเลยฮะกีอกส่วนกันนะ ញ៉ាំថ oh ានអំពីបាយយកខបតិញ៉ាំផលតប់ញ៉ាំប្រមុំដែរអឺក៏ມາមើលងឲ្យទៅមុំហាឡើងទៅខាង แล้นจะพากระมือตี้อไก่สมุดเลยมันจนเหี่วเอามาลายเลยเมดดน้นนะะนะตัดในมือหนึ่งสุ่มทีหาตัวใหญ่งามาใส่กว่านี้ใหญ่ๆ

มักอลละแปรัมพานกรสังหยอยแปกรละสันไม้กะตาสาพันถเดียวมองมนกอนกอก,อกตตะตัก่นนาเต็มตาชุดปอป,ปีพอดีชุดนเนาะชุดตนนีพอดีชุดหัเออกกวเลยพวกยยมพัฒนาหมดไลเนาะ โอ้จะเป็นย <c oughs> <enh> ิงเล็กครับ่าซามอัีดดีแ่จัอะสลเด้อ

เรองผัดยอดมันได้撒มันก็เป็นทั้งัวทั้ง่มาอื่นจะสกหนอไมาเอะเพนนะตะเังอันเดียวแนเดียวบ่ก็จมายางนอนหลับกินหมอังกรต้นน้นเน นี่คืออันทุทายอันทุทายยังอันเดียวีสุดหัวใหญ่เตอเอาตายกูดนกำลังลเรใช่า้าใ้าาใหา สุดท้ายพี่น้องหญยาเขาวดีปลูกแล้วแล้วเลยเนาะพี่น้องแาวหน้ากับแาวเนตรก็พากันยืนสองบึ้งโกนอ้อย,น,ยน้อยนี่กาพ่อของสาอิดปลูกเนาะแกงกระเซ็นพน้องก็เดียวกับเลือดดินน้อยบุงหวานเฮือนโตก็ออกบ่าไม่เท่า ออกหลายลายพี่น้องก็ก็พวกนี้หนึ่งมีกอเดียวนี่ก็กินกันบโบเบิร์ดเนาะเมื่อนี่ก็กินสุกหน่อไม่ทั้งแกงทั้งสุกมันออกหลายเนาะกอเดียวนี่ก็ยังกินโบเบิร์ดเลย หลังจากที่ปลูกแล้วก็มายืนเบ่งงามเนาะพี่น้องขนาดทักกระปุกได้นี่ยังงามสำนีก็มันขึ้นลาเป็นคืออะไรเห็ดเป็นข้างให้มันออกเต็มนี่คือสิงามเนาะตอนนี้สาวอิดกระปูกเบีย้ยหมากมังกรแล้วเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องแล้วแล้วบ้านนี้ปลาเมื่อไม่เท่าสาวนิ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงสำเนียเนาะพี่น้องพบกันใหม่ที่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบายแม่เท่าบ๊ายบาย